มาแล้วครับขบวน 561 นะ วันนี้ได้พี่ฮินะ 4519 นะวันนี้นึกว่าจะได้ GA มาอีกนะ เพราะว่า 3 รอบที่ผ่านมาได้แต่ GA นะวันนี้รอบที่ 4 นะ ได้พี่ฮินะ ตามหลัง 415 ไปเลยนะครับ เมื่อเช้าตอง 5 ก็วิ่งแค่เปล่ามานะ วันนี้ 561 ก็วิ่งแค่เปล่านะครับ ไปแล้วครับผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับ